โอ้เสียงโทรศัพท์ดัง
ขึ้นนะฮะ ฮัลโหลคือใครเนี่ย
นี่คือใคร
ได้ยินฉันไหม
คนได้ยินฉันบ่
โอ้ยเจ้านายมีอะไรขึ้นเหรอ
โอ้โหเฮ้
<laughs>
เป็นเสียงน้องที่ไพเราะมาก
ดีฉันต้องการคนมากขึ้นเพื่อทำงานและกลางคืน
กลางคืน ดังนั้น
Okay.
ฉันเหรอดังนั้น
โอ้แม่งยาวจังวะ ดังนั้นฉันจะเปลี่ยน
ดังนั้นฉันเปลี่ยนตารางเวลาให้ไปทำกลางคืน
ไหม ก็คือเปลี่ยนกลางคืนโอ้โห
เปลี่ยนเราให้ไปทำกลางคืน
อืมตอนเช้าไม่ทำไง
เออ
แดดเดี๋ยวประเทศไทยมันร้อนเกิน
ใช่
นั่นคือทั้งหมดลาก่อนเด้อเฮ้ย
A few moments later.
โอ้ย
โอ้ย
รถสุดโหด
จุม
โอ้ยนั่นใครนะ
เลี้ยวสุด
เอ้ย
เฮ้ย
moonwalk
ป่ะป่ะ moonwalk moonwalk
ไปไปตรงนู้น
จุดประสงค์คุยกับบอส
โอ้ยบูมพี่ถือบางสิ่ง
คืออะไร ฮะคือมาได้ไง
ไม่รู้
หน้า
แล้วก็หน้ากาก
รู้สึกว่าหน้าคุ้นๆเหมือนเกมอะไรสักอย่างที่เห็นในในอันนั้นอะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยผู้ชายเอา
คือตกใจเหรอ
In the staff room with all the tasks you have to do
ฉันอะไรอะ
ฉันไม่ได้ไม่ได้
ฉันทิ้งโน้ตไว้ในห้องพนักงานโอเคครับ อุ้ย หนูตัวบักเอกบอกเลยนะว่าหน้าคนนี้คุณคุณหน้าบอสคุณมาก
เออ ริคาโดอะโวคาโดเนี่ย
อ่านกระดาษโน้ตอ่านทำไม อุ้ยลืมประตู <laughs> จะทะลุเข้ากำแพงเหรอ
หรือว่ามันมีอะไรบางบางอย่างข้าง
นี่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 เอออ่าน
ๆพี่อ่านเอ้ยบูมไม่ให้พี่อ่านแล้ว
อ่านด้วยกัน เขาอยากให้ฉันทำความสะอาดเปิดสวนสัตว์
เขาไม่จ่ายเงินให้ฉันพอสำหรับสิ่งนี้
เขาไม่จ่าย ฮะ
เก็บวัตถุดิบ
ไป เก็บสะอาดเอ้ยเก็บเก็บขยะเออเก็บสะอาด
เอ้ยจะเก็บเนี่ย ฉันจะเอาปืนไฟมายิงไง
อ่าหมดแล้วหมดแล้วเอ้ยเอานึกว่ามันเป็นขยะ
อะไรอะ
หมดแล้วครับ
ล็อกสวนสัตว์
ล็อกสวนสัตว์ไปข้างหน้าข้างหน้า
รู้สึกว่าสวนสัตว์นี่มันเล็กแปลกๆ
เออจริงสวนสัตว์ โอ้เสร็จทั้งหมดแล้วปะ
A few moments later.
ไม่เป็นไร เสียงอะไรไปดูปะ
เปิดเสียงประตู
เสียงประตู ว้าว
เสียงเหมือนประตูเลยโอ้ย
เอ้ ยใครมาน่ะ
บางทีเพื่อนเราอาจจะมาก็ได้นะ
เสียงเหมือนประตู
ว้าย นายคือใครอ่ะ
โอ้
ใช่ฉันชื่อ
ผู้ชายคนนั้นคือใคร
ไซตามะ
ฮะ โอ้ยิ้ม ผู้ชายคนนั้นคือใคร
ไหนลองคุยดิ เอ๊ะ
เฮ้
มาทำอะไรตอนคืนเนี่ยเป็นปัญหาไหมฮะฮะ
มีปัญหาอะไรไหมเอาไหมเอาสักหมัดไหม
The gate now.
ฉันต้องการอยู่
ฉันต้องการ
เข้าสู่สวนสัตว์เปิดประตูให้เนี่ย
เข้าสู่เข้าสวนสัตว์เหมือนแน่
โอ้ยมาดูอะไรตอนคืน
อืม
เฮ้ยใครเหรอครับใครใคร
ดีสวนสัตว์
Do you think I'm going to wait?
ปิดในไม่ดี
Open the gate right now.
คุณคิดว่าคุณจะรอเหรอไอ
คุณคิดว่า โอ้โห
เปิดประตูตอนนี้บอเว้ย
บอกเขา
ไม่
ไม่ ไม่
เข้าไปทันทีที่แจ้งโทรศัพท์
เขาบอกเออ
I'll be back when you least expect it.
คุณจะเสียร้องไห้เฮ้เฮ้
อ่ะ
ฉันจะกลับมาเมื่อคุณไม่คาดหวัง
อืม
มีแมวบ๊อบแมวคาปิบาระ ดนตรี
ยังควรเตือนล่วงหน้า
อะไรโทรหาเพื่อนร่วมงาน
โทรหาเพื่อนร่วมงานอยู่นี่อยู่นี่เอออยู่ใกล้พอดีเลย เออโอ้
วาร์ปมาเลย
ก็จอด
เฮ้ยจอร์จ
เฮ้ยจอด
แค่แจ้งให้ให้คุณทราบนะ แบบก่อนที่คุณจะอะไร โอ้ครับมีคนแปลกงานอยู่ในเกะ ฉันเขากำลังพยายามเข้าสู่สวนสัตว์ในเวลา นี้คนบ้าใช่ไหม โอ้ยห่วงโซ่อาหาร
ฮะ ห่วงโซ่ประตูเขย่า
เฮ้ยอะไรนะ
อะไรนะ
เขากลับมาแล้วหรือไปดูดิบูม
ไม่รู้ไปดูสิไป
อ่า ถ้ามันเข้ามาดิพี่เอาคาปิปลาร้าไปต่อยไหมเอาฟอปป้าดีไม่ใช่คาปิ
รุ่น
นานใครเนี่ย
กะปิฟาล้อ สวัสดีครับ
คุณใครเนี่ยเฮ้ย
รับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมครับ
จอย What do you mean man เฮ้ยคุณหมายถึงใครหรือ น่าเกลียด ฉันเปิดประตูตอนนี้ เปิดก็เปิด ว้ายบูมหันมาน่ากลัวจัดเลย
เปิดโอ้ตกใจตกใจ ที่จำได้อันนั้นไป
พี่ว่านะคนบ้ามาแน่นอนทรงนี้
จริงเหรอ
เออ
โอ้ยเก็บเนื้อแป๊บ ให้อาหารสัตว์ ให้ทำไม
พี่โอ้ยพี่ต้องเอายังไง
สวัสดีจ้ะแมวเอ้ยลูกแมวโอ้โห เรือให้เองตัวนี้ตัวอะไรอูฐเอ๊ะใช่เหรอ
ไม่ใช
วัวปะหรือ่อูฐ
ตรงไหน
เฮ้ยกะปิปลาร้าเอ้ยไม่ใช่ฟอบบ้า
ผมว่าล่างเหลี่ยม
โอ้ ฟอบบ้าหรือว่าก้อนหินเนี่ย โอ้ฟอบบ้าหรือก้อนหิน กินเยอะๆจะได้โตไวๆนะหนูนา อะไรเนี่ยฟอบบ้าให้ไปแล้ว
หนูนายหนูนาเลย
หนูนะ อันนี้ กรงฟอบบ้าอีกกรงหนึ่งอันนี้ฟอบบ้าเล็กฟอบบ้าเหลี่ยม
ระวังมันกินบูมนะ
อ่ะเปิดเลย
ปิดดี
ไม่เปิดเอ๊ะไม่ปิดไม่ปิด
เปิดทำไม เดี๋ยวมันก็ออกมาเดี๋ยวพี่ปิดให้
อ่ะตัวสุดท้าย เฮ้ยนี่ไงกะปิปลาร้าเอ้ยเออใช่ใช่ใช่
ล่างหูด
โอ้ย
บูมไม่
โอ้กะปิปลาร้าผอมมาก งดดมตูดกันด้วย
เหลือตัวหนึ่งอะบูมหนูอะหนู
อ๋อหนูยังไม่ให้ไปให้หนูเปล่า
ประตูก็ปิดเนาะบูม
ใช่ หนูร้องแมว
เดี๋ยวมันก็มีคนเข้ามาเดี๋ยวเชื่อพี่เชื่อพี่
เฮ้ย
นานแค่ไหนแล้วที่เราจะกลับบ้านเชื่อพี่คนบ้าจะมา
เหรอ แล้วเขาบอกว่า
จะกลับมาโอ้ยตกใจหมดเลย
ตอนนี้ โอ้ย โอ้ยเยี่ยวแตกหมดเลย
โอ้ยพี่ตกใจเมื่อกี้
โอ้ยเยี่ยวแตก
เนื้อนั่นมันมีอะไรล่ะ
บลูนั่นนั่นมีอะไรเอ๊ะบลูมันอ่านว่าไง
แบร
ให้พวกเรามาทำอะไร
ให้เรา
อยู่เออจะทำงาน
เอายาอะไรสักอย่าง
จริงเหรอไม่อ๋อหนูเป็นไร หนูเป็นขี้กาก
นี่กินยาซะไอแมว
อยู่ มันอยู่ไหน
แต่อีก อีกตัวหนึ่งไม่เป็นไรเลย
เฮ้ยแต่ดูนี่ดูนี่ ฟอบบ้า
โอ้ย
ฟอบบ้าไม่มีหู
โอ้ย
เอ้ยฟอบบ้าเหมือนอันนั้นเลยอะไอ้เมาส์อะเมาส์อะ
เฮ้ยเมาส์พบว่า
อันสุดท้ายอยู่ไหน
อยู่ตรงกรงฟอบว่า
ได้รับยา
ร่างโต
ก็ฟอบบ้าโตตรงกลางเลย
โอ้ยตัวเบอเริ่มเลย
มันไม่ใช่ฟอบบ้ามันเป็นก้อนหิน
เออพี่ขังบูไว้
ขังไม่ได้หรอก เอามา พวกเขาควรจะดี อืม
คนบ้าจะมาแน่ตรงนี้
ส่งยางแบ็ค
พี่รอหน้าประตูไว้ก่อน
เหรอ แล้วคือทั้งหมดใช่ไหม
อืม
ไป
กูเห็นพี่เต้นไหมเนี่ย
ไม่เห็น
โอเคไม่มีอะไร ดูกล้องป่ะ
โอ้ดูกล้อง โอ้ยฟอบบ้าเหลี่ยมมอง ฟอบบ้าเป็นก้อนหินเฮ้ย หน้ากาก ให้ทำอะไรนะดูกล้อง ปกติไป คืออะไรอ๋อปกติปกติ
ดูกัน
ฟอบบ้าเหลี่ยมยังอยู่ในกรง
มีคนบ้าแน่เชื่อพี่
จริงเหรอ
รอดูรอดู นั่นไง
เฮ้ย ไปดูปะ
นั่นเจ้านายเราอยู่ในกล้องแล้วเนี่ยคนดังไงคนดัง
เอ้ยไม่ใช่คนบ้าเจ้านายเออ
อ่าไม่ทันแล้ว
เอาเจ้านายปิดไฟเหรอ
ยิงโอ้โห ไฟดับ
ให้ทำอะไรอ่ะ
ป่าบูม
ขอให้โจซ่อมกล้องไฟฟ้า ใครคือจอร์จ
หัวหน้าเราอยู่ไหนเนี่ยเอ้าหัวหน้าหาย
โอ้หน้าหายหนูหัน
นี่เราก็ถามจอร์จเลย
จอร์จอยู่ไหนคน
เฮ้ยจอร์จ
คนไหนคือจอร์จ
มันยอดมากเนี่ย
จอร์จ
Sure, man. Happens all the time.
แน่นอนผู้ชายมันเกิดตลอดเวลา
ไม่ปิดประตูว้า
อ่านสิ
ยอดเยี่ยมขอบคุณเพื่อน
เยี่ยมยอดไม่ใช่เหรอเออยอดเยี่ยมถูกแล้ว ทำอะไรต่อ แค่แค่แค่ปิบาล่าแค่
อ้าวแล้วจอร์จหายไปไหน
โอ้ยมาแล้ว มันไม่ใช่คาปิบาร่านะ แค่ แค่ปิบาร่า
อ่าบูมจอร์จจอร์จหาย
ไอไอไอจอร์ดอะ
จอร์จจอร์จน่าจะโดนหัวหน้า
ไอจอร์ดอยู่ไหน
ลุมอ้อนี่ไงมาแล้ว
บีบีจอร์ดบีบีจอร์ด
มาแล้วบูม
ไอไอจอร์ดไอจอร์ดไอไม่บอกไอไอจอร์ดไอ
ตัวละครในเกมนี้เป็นผู้หญิงวะ
ทำไมอะ จอร์ดหน้าแบบแก่มาก ทำอะไรต่อ ดูกล้องอีกแล้ว
เว้ย เฮ้ เทปวิดีโอ
เทปวิดีโอ
ไม่เจ็บที่ดูไม่มีซ่อนอยู่ในข้างใน
กล้องกล้อง กล้องกล้องเทปเป็นไรอ่ะ ไป
It was two thirty-four
เอ้ย
โอ้ยคนบ้า
jumped into the rat cage of the city zoo.
ไปดูปะเขาทำอะไรเยี่ยวแตกเหรอ
เออเขาเขาเป็นเอ
As he did, the rats ripped him apart.
เลี่ยนโอ้ยหนูมันก็บังเนาะ
Cops don't understand why he did this.
หนูกิน
The zoo is being sued for not enforcing safety.
สู่
Locals say he was a strange man.
สวนสัตว์
His last words were, "I will be back, and you all will regret making fun of me."
สวนสัตว์ กำลังจะนั้น อืม
ว่าอยู่ว่าทำไมหนูตัว ใหญ่จังบูม
Some believe his ghost still lurks around the
ทำไมอ่ะ
นี่ไง
zoo's parts. People still say they feel his presence.
มันคล้ายๆเกมที่เราเคยเล่นไปนะบูม
เกมอะไรอ่ะ
Why are you watching that?
โอ้ยเนาะ
ไอ้จอร์ด ทำไมคุณถึงเฝ้าดูมัน
Caught you.
บอส
Full man.
บอสบอกบอสจะฆ่าคุณหากเขาจับคุณได้
โบจะฆ่าคุณเหรอเขาจับคุณได้
ฉันคาดหวังว่า เออตามฉันฉันต้องแสดงอะไรบางอย่างให้คุณเห็น
จะ ฉัน ไปไปหาจอร์ด ไปไหน
เชื่อพี่มีบอสมาแน่นอน
บอสไฟ เอาจอร์ดล่ะโอ้จอร์ดอยู่นี่
โอ้เดินลำบากนะ
จอร์ดเดินช้ามากไปไหนจอร์ด
เออ จอร์จเดินด้านหลัง
เฮ้ยจอร์ดติดกำแพงเมื่อกี้ เอาไอ
เฮ้ย สรุปไงเนี่ย
This is the cursed journal,
เฮ้
which explains the curse of this zoo.
นี่คือ
นี่คือ
นินิตยสาร
I'll stay where I was.
วิทยาศาสตร์ อ่านมันถ้าอะไรอ่านมัน
ถ้าคุณกล้า
ถ้าคุณกล้า
อ่าน
โอ้ อย่าฟังเทป วี เอส พี หากคุณทำคุณอาจเรียกคำสาปออกมาได้ครั้งหนึ่งมีชายชราคนหนึ่งมาที่สวนสัตว์แห่งหนึ่งและเสียชีวิตในกรงหนู วิญญาณของเขายังคงแอบซ่อนอยู่รอบๆบริเวณนี้ ตอนกลางคืน แต่ตั้งแต่เขาตายผู้คนต่างพูดว่าพวกเขารู้สึกถึงความการอยู่ของความชั่วร้าย พวกเขาได้ยินเสียงกรีดร้องเสียง เลื่อนโซ่ เลื่อยโซ่และความเจ็บปวดอีกมากมายการฟังไข เอส พี มาจากคำสาปของเขาหากคุณสังเกตดูเขาจะกลับมาตั้งแต่ในรูปแบบที่แข็งแกร่งกว่าคนขายเนื้อ อ่านมาดีๆฮะสปีกเกอร์แมนมาจากไหน
คือเมียน เสียงอะไรเสียงรบกวนอะไร แหว
ว้ายพิราบตาย
โอ้ย หมูอยู่ใกล้ๆเลยนี่หว่า
นกพิราบตายฮะ จริงเหรอ
หมูอยู่ใกล้ๆเออ
นี่
นี่ไง ขวา
เอ้ยทำอะไร
เออ ฉันจะแสดงให้ดูว่านกพิราบนี้กินได้
วะ
โอ้ตรวจสอบกล้องเยอะ
โอ้ยดูกล้อง
แค่ผีปลาร้านะ
ดูกลอง ดูกล่อง
ว้าย
ให้ใครอ่ะ
ตำรวจ คุณเป็นใคร แล้วเข้ามาได้ไง
Calm down, I'm a cop. I entered since the gate was open. I
สงบเงียบฉันเป็นตำรวจ ฉันเข้าไปเพราะประตูเปิดอยู่ ฉันเพิ่งมาแจ้งให้คุณทราบว่าฉันได้รับรายงานจำนวนมากที่เกี่ยวกับฆาตกรขนาดใหญ่ที่อยู่ใกล้เคียงที่นี่ ผู้คนไม่รู้ว่ามันเป็นจริงหรือไม่ บางคนเชื่อว่ามันเป็นวิญญาณ แต่ทุกคนบอกว่ามันเป็นของจริง จะอยู่รอบๆเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นกับพวกคุณทั้งสองโอเค
ตำรวจก็มาอยู่ตรงนี้
โอ้ กูลาอยู่ ไป โอ้ย
โอ้ยเชนซอแมนมาจากไหน
เชนโซแมน
Calm down, man. You call the owner of this zoo.
ตำรวจ
In the meantime, I'll call for backup and block the door.
หงุดหงิด หนุ่ยเฮ้ย
ชายสงบ ชายสงบ คุณโทร จ้างเจ้าหน้าที่ สัตว์ แจ้งเจ้าหน้าที่สวนสัตว์ แจ้งจอด ทำอะไร
เออ
ทำอะไรกำแพงอ่ะ อยู่ข้างนอกเสียงกรีดร้อง
โอ้ย เออ
<laughs> เออ บอส
เฮ้ย พี่อยู่ด้านบน
แมว ขยะยังอยู่ไหม ขยะ ไปไหนเนี่ยตำรวจมาได้ไง
อ๋อมันล็อก มันล็อกอะบูม
A few moments later.
กุ้งแช่
เฮ้ยเริ่มมาเจอผีเลย
กุ้งแช่
ล็อกอยู่
ฉันไม่ได้ยินอะไรข้างนอกเลย
เฮ้ยด้านด้านนอกมองเห็นอยู่บูม
ฉัน ยังควรไปดู เออด้านนอกมองเห็น แต่ทำไมบอกว่าไม่มองเห็น ข้างนอกมีอะไร ตรวจสอบสิ่งที่เกิดขึ้น
ตรวจสอบ
ข้างนอกข้างนอก เออ ทำไมเมื่อกี้ประตูมันล็อกได้ไง
แล้วจอนหายไปไหน
จอร์ด พูดมาเป็นจอเลยใช่
ทำไมไม่ปิดประตูวะ
เฮ้ยเหี้ยวละ ช่างช่างไว้จอหน่อย
เฮ้ยนี่มันจอน ไม่
จอร์ดไม่ใช่จอน
จอร์ดจอร์ดกับหัวหน้าตา
ช่างช่าง
อะไร
เมื่อกี้ไม่เห็นเหรอ
โอ้ย เจสัน
โอ้วิ่งแล้วเรา ไปไหน
ไม่รู้
ไปไหนเนี่ย
เอาชีวิตรอดบูมวิ่งหนีไปเรื่อยๆ
อ๋อ เขาวิ่ง <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าวิ่งใช่ไหม
เออ
<laughs> อันนี้เขาเรียกว่าวิ่ง โอ้น่ากลัว น่าเกลียดน่ากลัว ทำไมเลือดในเกมนี้มันเป็นสีเขียว ตอนนี้เรากำลังไล่ออก